สวัสดีค่ะ ช่องสาวเมืองสิงห์ค่ะ วันนี้สาวเมืองสิงห์พามาทานส้มตำนะคะ ส้มตำปลาร้านะคะ ส้มตำมีเรดิสเป็นผักกับนะคะ แล้วก็ปลาทอด แล้วก็หมี่ลวกนะคะ มาทานด้วยกันนะคะ เมนูนี้ใครอยากแซ่บมาเลยนะคะ แซ่บนัวครัวบ้านสาวเมืองสิงห์ค่ะ แซ่บๆกันเลยนะคะ ใครยังไม่ได้ทานอะไรก็นึกถึงส้มตำเลยค่ะ มาเลยนะคะ มาทานกับสาวเมืองสิงห์ได้เลยนะคะ แซ่บนัวครัวบ้านสาวเมืองสิงห์ มะละกอที่ต้นของเรา นะเป็นเมนูง่ายๆ เมนูที่หาทานง่ายนะคะ โดยที่ไม่ต้องซื้อต้องหาอะไรเยอะนะคะ มะนาวก็ต้นเรา มะเขือเทศซื้อมาเรดิสซื้อมาเนาะ แต่อย่างอื่นก็ <laughs> ไม่ได้ซื้อเลย เป็นเมนูแซ่บนัวครัวบ้านสาวเมืองสิงห์ค่ะ นี่ปลานะคะ ปลาทอด